ก็มันก็ชัดนะ ว่าการถามไปเนี่ยที่กฤษฎีกาลักษณะไม่ครบถ้วน และทางกฤษฎีกาเองก็ออกมาให้ข่าวว่าถามแค่ไหนตอบแค่นั้น สิ่งเหล่านี้ก็เลยเห็นได้นะครับว่าการใช้อำนาจของนายกย่อมถูกตรวจสอบได้ และพอถูกตรวจสอบก็จะเกิดประเด็นว่าอาจจะทำให้นายกมีปัญหาถึงขนาดพ้นจากการเป็นนายกได้โดยศาลรัฐธรรมนูญ ทีนี้คุณรังสิมันต์บอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าทีมกฎหมายที่ให้คำปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้คำปรึกษายังไงทำไมจึงมีการตั้งคุณพิชิตแล้วต่อให้ไม่มีการไปยื่นก็เชื่อว่าคุณสมบัติหรือสิ่งที่คุณพิชิตเคยทำจะถูกตรวจสอบในสภาโดยฝ่ายค้านแน่ๆว่าการตั้งคนในลักษณะแบบนี้มีความเหมาะสมหรือไม่เพราะไอ้เรื่องแบบนี้มันใช่ว่าจะไม่เคยเกิดรัฐบาลชุดที่แล้วก็มีการตั้งรัฐมนตรีที่อาจจะมีคุณสมบัติไม่เหมาะสมขึ้นมาก็บอกแปลกใจฮะที่คนของเพื่อไทยมีหลายคนทำไมเลือกตั้งคุณพิชิตก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณรังสิมันต์บอกว่า วางยากันเองหรือเปล่า